บางคนมาบอกพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์เหนื่อยหน่อยนะมีลูกศิษย์อย่างโยมเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะไม่ง่ายหรอกอย่างนั้นงี้พระอาจารย์ก็ได้แต่บอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนผู้ชี้หนทางพระธรรมเป็นเสมือนแผนที่เดินทางพระสงฆ์เป็นเสมือนเพื่อนของการเดินทางของพวกเราทุกคนนะพระอาจารย์จะเดินทางไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนั่นแหละฉะนั้นผู้ชี้นำเส้นทางนี้ก็มีแล้วแมปก็มีแล้ว ผู้ที่จะพร้อมเดินทางไปกับพวกเราก็มีแล้วถ้าพวกเราไม่ออกเดินทางอันนี้ก็ไม่ว่ากัน ก็อยู่ในคุกนั้นไปสบายๆก่อนส่วนพระอาจารย์ก็จะเตรียมตัวทั้งฝึกหยาบและฝึกละเอียดที่จะตามติดมหาปูชนียาจารย์ไป มีปัญหาหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่พระอาจารย์อยากจะขอตอบคำถามนี้ในช่วงนี้นั่นก็คือได้ข่าวข้อมูลมาว่าสมาคมทนายในประเทศจีนบอกว่ามีคดีหย่าร้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นคนไม่ทนกันอีกแล้วทนายในนิวยอร์กบอกว่ารับสายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยปรึกษาเรื่องคดีหย่าร้างกันเหมือนกับเรื่องที่ญาติโยมถามมาว่าเออพออยู่ด้วยกันเนี่ยมันรับกันไม่ได้มันกระทบกระทั่งกันมากมันมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในบ้านของเราเพราะอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่นไม่ใช่ว่าเราไม่รักกันนะเรารักกันเราอยู่ด้วยกันแต่ว่าเคยอยู่กันไม่กี่ชั่วโมงตอนเช้าตอนเย็นก็อยู่กันไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็เข้านอนเช้ามาก็อยู่กันไม่กี่ชั่วโมงตอนเช้าแล้วก็ต่างคนไปต่างทำงานตอนนี้อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันมันเห็นอะไรกันมากขึ้นเคยได้ยินนะพระอาจารย์เคยได้ยินว่าสามีภรรยาหย่ากันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสามีขอโทษนะฉี่หยดลงฝาครอบชักโครกภรรยามาเข้าน้ำที่ไหนก็ต้องเช็ดทุกทีเช็ดทุกทีเช็ดทุกวันมันสะสมความเครียดสุดท้ายทนกันไม่ได้แล้วก็พอแต้มสะสมมากเข้าความเครียดมันตึงมันขาดผึงปุ๊บก็ขอหย่ากันกระทบกระทั่งกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเปิดปิดไฟเรื่องเสียงดังโค้งเค้งโค้งเค้งนิดๆหน่อยๆอันนี้อย่าดูเบานะจนมีคำถามว่าฉันจะอยู่กับไอ้คนนี้ไหวไหมเนี่ยคนที่บอกว่ารักแสนรักเนี่ยแต่ว่าวันนี้มันเกิดคำถามว่าฉันจะอยู่กับเขาไหวไหมจริงๆแล้วก็จะบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปัจจุบันเป็นปกติเพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้มองเห็นแค่นั้นเองเราอยู่กันแบบนี้มานานแล้วแต่เราไม่เคยมองเห็นเหมือนอะไรเหมือนในห้องเราเนี่ยพอเราเปิดม่านปั๊บแสงสว่างส่องเข้ามามันก็เห็นฝุ่นลอยละอองอยู่ในกลางอากาศใช่ไหมเคยเห็นไหมฝุ่นในลำแสงมากมายพอเรามองไปที่มุมโต๊ะมุมตู้มุมเตียงมันเห็นฝุ่นมากมายเลยปัญหาเรื่องความสัมพันธ์การอยู่ร่วมกันนั้นมันก็คือฝุ่นนั่นแหละมันก็มีอย่างนี้มานานแล้วแต่ลำแสงที่สาดส่องเข้ามามันก็เหมือนวิกฤตต่างๆที่ทำให้เราเห็นปัญหานั้นมากขึ้นมันก็มีทางออกนะหนึ่งอยู่ยังไงก็ทนกันไปทรมานกันไปอย่างนั้นแหละเขาทรมานเราเราทรมานเขาอยู่กันไปสองโอ้ยฝุ่นมันเกาะตู้เตียงต่างเราสกปรกจังเลยไปซื้อมาใหม่ดีกว่าซื้อตู้เตียงต่างมาใหม่บ้านเราเล็กๆห้องเราเล็กๆโอ้โหมันก็ยิ่งแคบเข้าไปใหญ่มันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาและยังเป็นการเพิ่มปัญหาเข้ามาอีกสามทำความดีสากลทำความสะอาดฝึกแยกนี้แยกวอนต้องช่วยกันแล้วก็จะเข้าใจกันเห็นใจกันอย่างลึกซึ้งไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งทำนะถ้าให้คนใดคนหนึ่งทำเดี๋ยวก็เหมือนคู่สามีภรรยาคนนั้นนะภรรยาทำอยู่นั่นแหละมีภรรยาคนหนึ่งบอกว่าโกรธสามีที่อะไรเข้าห้องน้ำหายโกรธทุกทีเป็นมายี่สิบปีอยู่ร่วมกันจนสามีทนไม่ไหวสามีถามว่าเออเวลาเราทะเลาะกันทีไรคุณเข้าห้องน้ำแล้วคุณออกมา คุณหายโกรธฉันทุกทีเลยคุณไปทำอะไรเหรอเออคุณเราอยู่กันมายี่สิบปีแล้วคุณอยากรู้ใช่ไหมฉันจะบอกให้ก็ได้เวลาคุณทะเลาะคุณดุฉันฉันโกรธแล้วฉันทำไงรู้ไหมฉันเข้าห้องน้ำฉันก็ไปเอาแปรงสีฟันของคุณจุ่มลงไปในชักโครกแล้วฉันก็สบายใจและฉันก็เอาแปรงคุณไปวางไว้ที่เดิม นี่คือวิธี วิธีการคลายความโกรธ <laughs> ไม่ขอแนะนำ <laughs> พอดีสามีเขาถามก็เลยเฉลยอย่าให้ใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งทำถ้าให้คนใดคนหนึ่งทำมันจะไม่เห็นใจกันมันจะไม่เข้าใจมันจะไม่จูนกันมันจะไม่ปรับตัวเข้าหากันต้องช่วยกันและจะเห็นใจกันอย่างลึกซึ้งเหมือนหลวงพ่อทัตตชีโวเคยเล่าให้ฟังว่าข้าราชการไปฟังหลวงพ่ออบรมเรื่องความดีสากลกลับมามาช่วยภรรยาทำความดีสากลที่บ้านเขาบอกว่าอยู่ทำงานมาจนเกษียณนะไม่เคยทำงานบ้านเลยคิดว่าเป็นหน้าที่ของภรรยาตัวเขาเองแต่งตัวไปทำงานเป็นข้าราชการอยู่ข้างนอกพอมาช่วยภรรยาทำงานบ้านจึงรู้ว่างานที่เขาทำนอกบ้านอ่ะมันเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับงานบ้านที่ภรรยาทำอยู่พอมาทำงานบ้านกับภรรยาจึงรักภรรยามากขึ้นและรู้ว่าภรรยาทำงานหนักมาโดยตลอดข้อที่สามก็คือฝึกช่วยกันแยกนิดแยกวอนทำความดีสากลร่วมกันแล้วจะเห็นใจกันแล้วจะรักกันมากขึ้นแล้วจะไม่กระทบกระทั่งกันหรือประการสุดท้ายอันนี้แย่สุดเลยย้ายห้องใหม่ย้ายบ้านใหม่หาที่อยู่ใหม่ก็ต้องไปเริ่มต้นต่างๆมากมายซึ่งก็ไม่แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่นี้จะจบลงยังไงอาจจะเป็นการเพิ่มปัญหาใหม่อีกด้วยซ้ำไปอันนี้นะหลวงพ่อรัตตาได้ให้ข้อคิดเอาไว้ว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นให้มีหลักตัดสินใจดังนี้คือห้ามมองนอกตัวปัญหาทุกอย่างส่วนหนึ่งเกิดจากตัวเราแน่นอนเมื่อเจอปัญหาข้อที่หนึ่งรีบทำความสงบใจด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง สอง สำรวจดูตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเข้านอนเราทำความสะอาดและจัดข้าวของเป็นระเบียบแค่ไหนตั้งแต่ห้องนอนสะอาดระเบียบแค่ไหนห้องน้ำห้องครัวห้องแต่งตัวห้องทำงานห้าห้องชีวิตอะแหละไปดูว่าสะอาดระเบียบแค่ไหนจากนั้นสำรวจตรวจสอบอย่างนี้แล้วจะรู้ว่าวิกฤตหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากตัวเราแน่นอนส่วนจะมีใครมาร่วมด้วยก็มาจากความสะอาดและระเบียบในทุกห้องของแต่ละคนที่มีมากไม่พอดังนั้นให้ช่วยกันทำความสะอาดและจัดระเบียบในทุกห้องที่เราอยู่เดี๋ยวปัญหาก็จะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่คือการแก้ปัญหาที่ root cause เลยนะจ๊ะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมีหลักตัดสินใจดังนี้คือห้ามมองออกนอกตัวและปัญหาทุกอย่างส่วนหนึ่งเกิดจากตัวเราแน่นอนแก้ปัญหาที่ความสะอาดและความเป็นระเบียบถ้าอย่างนี้ปุ๊บก็จะแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง